เอาไฟลงแล้วนะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากินหมูย่างเกาหลีนะคะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะทุกคน มามาพี่น้อง เอฟ ซี ของ Pitha in Sweden มากินด้วยกันนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ กินกันสามคนวันนี้ มากินซีฟู้ดเนาะพรุ่งวันวันคริสคริสเอ่อวันปีใหม่ เราทำซื้อกุ้งมา ซื้อกุ้งไม่ไม่ไม่ได้ย่างนะมาปลาหมึกกับกุ้ง
เอาไหมลุงฟูฟู
ฟูไม่เอานะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ตัวฟู ซื้อปลาหมึกกับกุ้งมาให้นาง จะเอาเจ้าไปก่อนก็ได้ละ
โอ้ยมันมีเยอะแยะ
มาเด้อพี่พี่น้อง เอฟ ซี ของพี่ตาเจ้า มากินหมูสามชั้นย่าง มากินหมูย่างด้วยกันค่ะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
เอาลงไหม
กินวันนี้พรุ่งนี้อีกก็กินค่ะ
หมูกินหมู
วันนี้น้องๆเขามาเที่ยวหาก็เลยมานั่งกินหมูย่างกันนางอยากกินหมูย่าง นางจองตั้งแต่ปีที่แล้วยังไม่ทำให้กิน
บอก
ต้องจองข้ามปีก่อนค่ะจะได้กินทุกคนเจ้าค่ะถ้าไม่จองข้ามปี เราไม่มีเวลาทำค่ะ
ไม่จะลองมาโอเปิลเหรอเจ๊
อืม
ใส่เข้าไป
เราทำแต่ YouTube ไม่มีเวลา ทำมาหากิน
โอเค
มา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 ทุกคน บางคนเขาเอา เขาเอาแป้งนั้นมาหมักหน้านะอีหล่ะ
หืม
แป้ง แป้งยวนนั่นน่ะเอาไปจับ
เอามาเอามาใส่หน้าตัวเองเหรอ
เอามาหมักหน้าเห็นเขาหมักหน้ากันอยู่
โอ้
น้ำจิ้มทำเองค่ะแซ่บๆโนโน สูตรของเรามาปรุงเองใหม่อีกรอบหนึง มานะเจ้าเนื้อกินหมูกระทะ
ความร้อนพอไหมแค่นี้
ความร้อนพอแล้วล่ะ
เอาไหม เอาลุงแล้วสิเอาไหม
ไม่เอาไว้นะคะ
กินน้อย
กินได้น้อยจะได้ผอมๆ
ๆไม่หอมหรอก หมูย่างบ้านเจ๊ตา กินรอบที่แล้วกับใบอันนั้นอร่อยนะเจ๊ใบงา อืม หอมมากเอา
ถ้าปลูกแล้วไม่ไงไม่ออกเลย
อันนี้คือมากมาก
ไอ้สุดท้ายตายหมดแล้ว
อืม อืม
อืม อร่อยไหม
อืมเผ็ดอยู่เลย
พี่น้องเห็นไฟค่อยเอาไฟเขาออกไหมเนี่ยเขาไม่เห็นเลยเนี่ย
ก็ปิดไป
เขาออกอยู่เนาะ อืมไฟออกอยู่ อืม อร่อยพี่น้องเจ้าขาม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 า
อร่อย น้องทอดให้พี่พี่ทอดให้บัว
น้องกินไปพี่พี่กินไปผัวเนาะ
อืมต้องดูแลผัวก่อน
ก็พออิ่มผัวนางก็หนีละ
อืม ต้องให้เจ้าที่ก่อน
นางก็หนีไปหยุด
พี่เอกของเจไปนะลุง เผ็ดด้วยเจ้า
เสร็จเหรอ
อืมน้ำเผ็ด
ว่าวันนั้นเข้าไปทำน้ำจิ้มซีฟู้ดเอ่อน้ำจิ้ม
เอาลงเลย
พอก่อน หมูสามชั้นที่วัด น้ำจิ้มเมี่ยงปลาทู
อร่อยจริงทั้งนั้นอ่ะ
อร่อยไปโอ้น้ำจิ้มพี่ตาทำอร่อยมากเลย
อืม
เผ็ดแต่แซ่บ ก็ตำไม่เยอะไง
ถ้าทำเยอะไม่อร่อยใช่ไหม
ตำเยอะอยู่ครกหนึ่งอ่ะใส่โอ้ยเขาเขาเขาไม่เคยกินเนี่ยของ น้ำจิ้มแซ่บๆเนาะเขากินแบบจืดๆกันไง
มันต้องมีรสชาติ
เออสามรสอ่ะ
อืม เผ็ดเผ็ดเผ็ด
ทั้งเผ็ดทั้งมันทั้งนี่มันอร่อยไง
รสชาติละสิ
Ja, lite.
อืม
อืม เทเมโต้ใส่เย็ดรสชาติ
Den där såsen där.
โอ
Ja.
้
Du tycker också? Ja.
อืมโอเคโอเค
Mm.
พี่น้อง คิดถึง
Nej, det var det starkt.
อืม แต่เขาดิ ดิจะสัตว์
สามีกินหมูห่อไปนะ เอฟ ซี ไม่ต้องห่วงนะห่อเองเนอะ
ลุงเก่งมาก
ดูแม่งปลาทูโอ้ยอันดับหนึ่งเนี่ย
ลุงกินเก่งใช่ไหมเนี่ยมาดู
อืม ปลาทูตัวหนึ่งใส่สองใส่สี่คำ ข้างละสองคำ
อืม
แล้วกินหัวมันนางกินเนื้อ อร่อยมากเลย กินกับสลัดแหน่แต่ส่วนมากไม่เคยกินกับสลัดแหน่นะ
อร่อยเลยนะ
อืมก็อร่อยแบบหนึ่ง
ว่าแต่แปลกๆอ่ะ อืมเตาย่างดีเขาน่าจะเอามาให้ลุงอีกเนาะ
อืม
เอาลงอีกไหมไฟน่ะ
อืม
ครึ่งนึงเนาะ
อืม แล้วสั่งซื้อเราได้นะ
ฮะ
เตา
หมูที่พี่อ่านเคยสั่งใช่ไหม
อืม ก็ให้คนสั่งซื้อหลายคนเลยนะ
เหรอ เราดีอ่ะ
อืม
ของเขาดี
เดี๋ยวไปไทยเลยไปลองสั่งที่ไทยมีเปล่าไม่รู้
ช้อปปี้เหรอ
อเมซอนไม่สั่งส่งไทยไหมก็ไม่รู้
อืมผมรู้เปล่า อืม
พี่น้องคลิปนี้อาจจะไม่ยาวนะครับแป๊บจะมาไม่นาน กินหมูกระทะแล้วเบื่อ หมูกับพี่น้องเบื่อ
เดี๋ยวรอบหน้า ให้ครบให้ครบอะไรเจ๊ให้ครบหมื่น sub เหรอเดี๋ยวพาไปกิน เดี๋ยวพาไปกินร้านอาหาร
อืม
อร่อย อร่อยมากเลย น้ำจิ้มสุดแซ่บ เอาอะไรอีก บริการเลย
อืม สามีข้าวต้มที่ไม่เต็ม เนาะเจ๋งเนาะอร่อยไหม
อร่อยมาก
แซ่บบ่ละแซ่บ
Mm.
แซ่บแซ่บบ่
แต่เวอร์
แซ่บอยู่
อืม
แซ่บนัวแซ่บนัว พามาฉลองคลิปส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะทุกคนคลิปหมูย่างค่ะทุกคน
ปีหน้าก็เริ่มกินคลีนแล้วเหรอเจ๊
กินไม่กินค่ะจะหากินอ่ามันหมูด้วยครับ
นึกว่าจะกินคลีน
กินไม่ไหวแล้วกินกินมาหลายวันแล้วแต่มันมันก็ไม่อิ่ม แล้วจะปิดกล้องให้นะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุข ช่วงปีใหม่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
บอกโห